นี่ สาดด้วยน้ำมนต์สักถังข้าวสารสักกำดีไหมทัชพรที่เธอตื่นเลยไปทำอะไรมาดึกๆดื่นๆฮะเวลางานมานั่งหลับงี้ได้ไง
พี่มด สงสารมิ้นหน่อยเถอะเมื่อคืนหลานลูกพี่ลูกน้องนี่แหละป่วยไม่สบายตื่นมาร้องไห้กระจองงอแงต้องพาไปโรงพยาบาลตอนตี 3อ่ะพี่มด
เฮ้ยเฮ้ยเด็กกี่ขวบอ่ะนี่เขาห้ามออกนอกเคหสถานยามวิกาลรู้เรื่องบ้างไหมเนี่ยฮะ
อืม รู้พี่มดแต่เด็กมันจะไปรู้อะไรล่ะคะพี่มดตื่นมาก็ร้องไห้งอแงอายุ2 ขวบครึ่งอ่ะพี่มดคือเรื่องเป็นอย่างนี้
อืม
น้องเนี่ยเขาก็บ่นไปเรื่อยของเขาร้อนร้อนร้อนไอ้คุณพ่อน้องนี่แหละเอาพัดลมมาเปิดจ่อน้องเลย
อืม เออ
เปิดเกียร์สี่เลยพี่มดแบบแรงสุดๆน้องนอนไปแป๊บหนึ่งตอนแรกก็ดีอยู่หรอกพี่มดแต่พอตกดึกนะ
อ่า อืม
ตื่นมาร้องลั่นโวยวายไม่หยุดเลยอ่ะนี่แหละก็เลยมากรรมมาตกที่มินเนี่ยแหละ
อืม ตายแล้วนี่ลูกคนแรกใช่ไหมพ่อแม่มือใหม่แน่เลยอ่ะ
อืม อืมก็ใช่นะสิคะพี่มดแต่มิ้นสงสัยอยู่ว่ากับไอ้แค่เปิดพัดลมใส่น้องแค่นี้เป็นปอดบวมได้ไงอ่ะ
ใช่ป่ะ เออ อืม เฮ้ยมันอย่างนี้ไงน้องคือเด็กเนี่ยเขาอาจจะมีอาการอยู่แล้วพอมาเจอสิ่งกระตุ้นนิดนึงเนี่ยนะอาการมันก็เลยแสดงออกมาไง
อืม อืม อืม
พี่เคยอ่านหนังสือเจอเหมือนกันนะคนผู้ใหญ่อย่างเราก็เป็นเวลาเรานอนเนี่ยนะน้องอุณหภูมิในร่างกายเรามันจะลดต่ำลง
อืม
พอมาเจอพัดลมเป่าเท่านั้นแหละอาการกำเริบมิ้นเคยปะล่ะตอนใกล้ๆเช้าต้องลุกไปปิดแอร์เพราะมันหนาวเกินไปอ่ะ
อืม เคยนะพี่มดจริงด้วยอ่ะโอ้
เออ เห็นไหมนี่วันนี้เนี่ยนะเราจั่วหัวแบบมีสาระเข้มข้นขนาดนี้เนี่ยพี่ว่านะเราเชิญคุณหมอเนี่ยนะคุณหมอเด็กนะมาพูดคุยกันในเรื่องที่แบบเข้มข้นมีสาระดีไหม
อืม อืม โอ้โหดีเลยค่ะพี่มดแต่ว่าจะเชิญท่านไหนดีอะคะ
นึกออกตอนนี้เนี่ยนะมีแต่คุณหมอสุทธิพงศ์คนเดียวอะน้องเก่งสุดละพี่ว่าแต่ระหว่างที่เรารอคุณหมอนะคุณผู้ชมเราไปชมสกู๊ปจากทางทีมงานกันก่อนดีกว่าค่ะ
อ่า
โรคปอดบวมในเด็กเป็นโรคที่เกิดได้บ่อย พบได้ทั้งในเด็กเมืองและเด็กชนบท ด้วยเด็กๆส่วนใหญ่มักจะมีพฤติกรรมที่ทำให้ติดเชื้อง่าย ร่างกายอ่อนแอ และเกิดการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิอย่างกระทันหัน หากเด็กคนนั้นๆมีภูมิต้านทานต่ำ ก็จะทำให้เกิดอาการอักเสบของปอดได้ง่ายขึ้น บางคนอาจลามไปถึงหลอดลมและถุงลม ส่งผลให้อาการรุนแรงมากขึ้น การทำงานของอวัยวะเหล่านี้จะลดลง ปอดบวมในเด็กถือเป็นโรคอันตราย อาจทำให้เด็กพิการหรือเสียชีวิตได้ หากไม่รับการรักษาอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตาม ผู้ปกครองสามารถป้องกันโรคนี้ให้กับลูกๆได้ โดยหมั่นดูแลสุขอนามัย ให้ลูกๆออกกำลังกายสม่ำเสมอ เพื่อความสมบูรณ์แข็งแรงค่ะ